สวัสดีครับอยู่กับชุดคอมโบโดนใจนะครับ ชุดคอมโบโดนใจ
โดนใจ
ก็คือผมจะมาเล่น perk ที่ผมชอบเล่น add-on ที่ผมชอบเล่นสำหรับตัว The Wraith นะครับ perk ที่ผมเอามาก็คือที่ดินผีสิงแล้วก็ rune แล้วก็ย้าย rune แล้วก็โทเทมกวางนะครับ กวางที่ผมเอามาก็คือต้องการให้เขาบูนโทเทมให้ช้าสุดหรือแกะโทเทมให้ช้าสุดนะครับ เพื่อเขาจะได้เสียเวลาในการปั่นไฟ ส่วน rune นะครับเอาไว้หาคนต้นเกม rune จะแตกเร็วแตกช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงเลยครับ ส่วนที่ดินผีสิงนะครับ เมื่อเขาแกะผมก็จะตีทีเดียวล้ม มันก็ขึ้นอยู่กับดวงเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ timing นะครับ ส่วนจุดโทเทมนะครับ เอามาเพื่อจุดโทเทมแค่กองเดียวนะครับ ผมจะไม่จุดสองกอง ก็คือผมต้องการเอฟเฟกที่หนึ่งเอฟเฟกเดียวนะครับ ก็คือความเร็วในการซ่อมแซมของผู้รอดชีวิตลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์คือผมไม่ต้องการเอฟเฟกที่สอง สาม สี่ นะครับ ตัว add-on นะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็น add-on สถานะเวอร์วานะครับ เมื่อเราออกจาก phase หรือออกจาก wind walk เนี่ย แล้วเราตีผู้รอดชีวิตโดนก็จะติดสถานะหัวหมูหรือสถานะเวอร์วานะครับ ส่วน add-on ม่วงก็คือเราจะออกจาก phase เร็ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนวิธีการเล่น The Wraith นะครับสำหรับ perk นี้แล้วก็ add-on แบบนี้ครับ ผมจะเล่นเป็นตีป่วนซะมากกว่า เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ด่านอะไรวะเนี่ย ด่านหลุมหายใจไม่ออก เอาจริงด่านนี้ไล่ยากนะ แต่ว่าคุมเกมก็ง่ายอยู่ มั้ง เพราะเป็นด่านสองฝั่งอ่ะ เราคุมฝั่งเดียวก็ได้ ผมว่าเซอร์อ่ะ ไม่เกิดซ้ายบนก็ขวาบนอ่ะ ไม่ก็ขวาล่าง เครื่องระเบิดซ้ายบนทันแน่ เอายังไงเพื่อน เฮ้ย ไอ้นี่ปั่น ปั่นหน้าด้านจริงเลยเราอะ ยังไงเข้าไม้ก่อน เราพับไม้หรือเปล่า ไม่รอ น่าจะวน พับไหม งกไม้ โอเค เมื่อกี้เขาเห็นเรายัดไม้แล้วรอบนี้เขาต้องพับ นี่ไง มันคือจิตวิทยานะ ยังไงเพื่อนยังไง เข้าไม้ทัน โอเค วิ่งไปบอกไม่ทันนะ ยังไงก็วนทันอยู่ดี ยัดไม้ไปเลยแล้วกัน เก็บไปก่อน อีกคนนึงน่าจะไปปั่นขวาบนไม่ก็ลงล่างไป อีกสองคนก็น่าจะอยู่ล่าง โอเค ขวาบนไม่มีก็ต้องอยู่ล่างหมด โอเค ตรงนี้มีไม้เดียว ผมจะบีบให้เขาล้มตรงนี้แหละ ถ้าเขาพับไม้อะผมเก็บบัตรลัดตีจนล้มได้นะ ยังไงเพื่อน พับก่อนไหม โอเค ยึดก่อน หลอกกระทืบ ยังไง ยังไง ผมว่าเขาไม่น่าโดนจริง ผมจะยึกหลอก ยึกปุ๊บ อ่า เรียบร้อยนะ มีตายยากหรือเปล่า ไม่มี โอเค จับขึ้นเสาไปก่อนแล้วกัน สามคนอยู่ข้างล่างเหรอ โอเค เสร็จก่อนหนึ่งเครื่อง ก็น่าจะเสร็จอีกหนึ่งเครื่องแหละ เพราะว่าน่าจะปั่นอีกเครื่องหนึ่งอยู่ด้วย โอเค กำลังวิ่งมาคนหนึ่ง เฮ้ย เขาไม่เห็นเราจริงเหรอ <laughs> ไม่เห็น เจ็บไปก่อน ไปทิวก่อนไปเพื่อน โห ปั่นเร็ว ไม่ยอมแกะโทเทมด้วยเว้ย อย่างงี้ก็ คือเอาจริงผมอยากเอาแกะโทเทมมากกว่านะ ขอไปเช็คเครื่องซ้ายบนก่อนนะ อุ้ย บูนโทเทมนี้เหรอ อ้าว ที่ดินผีสิงทำงาน แล้วยังไง ลงไปก่อน ถ้ากลับไปที่เสานี้ก็คือตกเฟสนะเนี่ย ไปช่วยไม่ทันด้วย ไงก็ตกเฟสแหละ โอเค พยายามมาเนียน โอเค คนหนึงอยู่ล่าง ผมต้องไล่คนนี้เลย ฉายเหรอ ไม่บอกหรอก นี่แน่ รัดแม่งเลย แต่ก็ถือว่าสวยอยู่ ได้ไหม เฮ้ย เห็นแล้วนะอีกคนหนึ่งอ่ะ กำลังวิ่งไปช่วย แต่ว่าผมเสียดายนี่ว่ะที่นี่ผีสิงอ่ะ เดี๋ยวผมไล่คนนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย มีไลท์ โอ้โห อืม ฉายไฟเก่งซะจริง แบตมีเยอะป่ะเราอ่ะ โอเค อีกคนหนึ่งกำลังไปช่วย เขาต้องโดดนะ ผมพังประตูก่อนแล้วกัน อ่ะ คนนี้มาแล้ว ยังไงเขาก็ต้องเทรดอ่ะ ก็เดี๋ยวตีคนนี้เสร็จแขวนแล้วก็ไปตามคนนี้ ไม่มีอะไรยาก สบายสบายเกมเนี้ย มันอยู่ในการคำนวณหมดแล้วว่ะเพื่อน เขาวิ่งไปไหนอะวิ่งแบบบ้านเล็กปะ วิ่งฉีกมาซ้ายกลางเหรอ ซ้ายล่างเป็นเนิน เขาจะฉีกไปไม่ได้แหละ ก็อยู่แค่นี้แหละ ก็ต้องพับ ฉีกไปซ้ายล่างโล่ง งั้นต้องกลับมาหรือเปล่า โอเค แตกแล้วคนเนี้ย มีตายยากไหม โอเค ไม่มีตายยาก มีแทงหลังหรือเปล่า แทง ไม่มี โอเค ตายแล้ว ขอโทษนะครับที่ซ้ำ ขอโทษนะครับที่คุมเกม บางทีเราก็ต้องมีกันบ้างนะ อุ้ย ซ้ายบนไม่มีคนปั่น น่าจะปั่นขวาบนกันแหละ โอเค คนหนึ่งอยู่ขวากลาง ฮะ What? เจ็บไปก่อนไหมเราอะ คนนี้เปมาวะ เปสวย ตามเสียงก่อน อุ้ย ไม่โดดหน้าต่างด้วย ของจริงจัด ตีปิงเป้า โห ตีไม่ถึง โอเค ขวาบนปั่นได้เยอะนะ พับเลยแล้วกัน บังคับให้เขาเปไม้เลยนะ เพราะว่าถ้ากลับมาไล่เครื่องอะ ยังไงเขาจะวนเว้ย ต้องให้เปย์ไม้ไปก่อน เฮ้ยเห็นเป็นหัวเลย โดด โดดไปกลับเป้า โอเค ปึ๊บ หลอก โดด จะวิ่งเข้ามาใช่ปะเราอะงกเปล่า ยัดไม้นะ โอเค เจ็บไปก่อน น่าจะมีคนกลับไปปั่นนะผมว่า เดี๋ยวผมจะกลับไป มีคนปั่นจริงด้วย เอ้ยเห็นเป็นหัวเลยเมื่อกี้ ยังไงเพื่อน ซ่าเหรอเราอะไปปั่นคนอื่นก็ได้มั้ง ไปฮิวไป คนนั้นน่าจะวิ่งลงล่างไปแล้วปะ คนนี้ โหหล่อหน้าต่างด้วย ของจริงจัดไลท์ โอเค ยังไงเพื่อนยังไง วนเปล่า วนได้นะจริงอ่ะ ไม่ต้องรอพับหรอก เราก็นิ่งเกิน ขอตีฟรีก่อนได้ปะ ไม่ชอบเลย คนไม่เจ็บ ได้ทั้งคนได้ทั้งไม้ อ่ะส่องไปส่องไป ขอแวะจุดบูมก่อนละกัน ปั่นไวไปอ่ะไม่ชอบ ยังไงน้อง <laughs> เลือก เลือกที่ไหนแน่ หน้าต่างไหน เอาไง <laughs> แล้วข้ามช้าด้วย <laughs> คนนั้นเอาแบบตลกร้ายเลยนะ คนนั้นจะแกะโทเทมผมอยู่เว้ย <laughs> ยังไง <laughs> แล้วฉายแบบนี้ ไม่ทันนะ ไม่ทันนะ ขอกระทืบเครื่องก่อนแล้วกัน เอาจริงถ้ากลับไปหาคนที่นอนอีกคนนึงอ่ะ ก็น่าจบเกมแล้ว เพราะว่าอีกคนนึงน่าจะมาช่วย เขาฮิวเสร็จแล้วด้วย เดี๋ยวเขาจะวิ่งไปแตะคนนั้น เราจะมารอช่วยคนนี้ เพราะว่าตัวเองไม่เจ็บ แตะขึ้นมาแล้วเหรอ รอยเท้าอยู่นี่ โอเค เห็นเป็นตัวเลย <laughs> ทำอะไรเนี่ยเพื่อน โอเค คนหนึ่งอยู่บน ฉีกขึ้นซ้ายบนไปหนึ่ง เอาคนนี้นอนก่อนแล้วกัน อุ๊ย มีขวดเหรอ มีขวดเหรอเราอะโอ้โห เข้าไม้ทันเดี๋ยวต้องตีนะ อ้าว แล้วฉีก ตรงนั้นไม่มีไม้แล้วหรือเปล่า ฉีกเข้าไม้ทัน ไม้ก็แมป เขาจะเปเลย ปึ๊บ โอ้โห มูนวอล์กติดหิน เอ้า แล้วฉีกไปทางนั้น ทางนั้นไม่มีไม้นะ เรียบร้อยแล้ว ตายยักษ์ ไม่มี ก็แขวนไปก่อนละกัน อีกสองคนน่าจะลุม regroup กันอยู่ปะ ต้องฮิวนะ จังหวะเนี้ยต้องฮิว ไม่ก็แกะโทเทมอะถ้าไม่ฮิวอะ เออ อะไร มี self-care เหรอ ชื่อเครื่องก่อน เฮ้ยกระทืบไม้ อีกคนนึงน่าจะฉีกไป ไม่ฮิวกันแสดงว่าอีกคนนึงต้องฉีกไปบน คนนี้ไม่น่าโดดหน้าต่างจริงนะ นี่ไง ทำเชิง โห อีกคนนึงต้องวิ่งไปช่วย วิ่งไปช่วยน่าจะไม่ฮิวกัน เพราะว่าผมแขวนคนเนี้ย เขาน่าจะแบบ วิ่งไปที่ไหนสักแห่ง เพราะว่าฮิวกันไม่ทันอยู่แล้ว เราวิ่งไปทันไง โอเค เห็นสองคน วิ่งเข้าบ้านใหญ่หนึ่งคน เอ้า ทำอะไรอ่ะ <laughs> มาจุดบูนเหรอ ตายอยาก อีกคนนึงปล่อย ปล่อยตายเลย <laughs> น่าจะท้อ เนียน เขาน่าจะเห็นเราแล้วนะ ที่ไม้ก่อน โอเค แบบนี้ก็ จี จี แล้ว ตรงนี้ไม้เล่นไปแล้วด้วย มีตายยากปะ ตายยาก เรียบร้อย จี จี ครับผม เอ้า เกมมันชื่ออะไรอ่ะ ทำไมอุ้มไม่ได้ เกมดีจริงๆ very good
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got